ดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาคือเก่านะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็สดชื่นแจ่มใสดี สิมาซ่อมข้าวคือเก่าล่ะครับ มาสามข้าวคือเก่า ยังบ่ทันแล้วง่ายดอกครับ นั่นบวกหนึ่งนะครับ นั่นบวกหนึ่ง นั่นก็อีกบวกหนึ่งนะครับ ช่วงอ่า หว่านข้าวนะครับ ฝนมันเล็ง ฝนมันตกบ่เซา มันก็เลยบ่ให้ มันก็เลยบ่เกิดตรงไหนมัน เป็นหลุม รถปั่นล่ะมัน ปั่นบ่แตก มันก็เลยบ่เกิด น้ำมันแฉะ มันขัง กล้าตรงนี้ก็ลกมาจากคันแท่เด้นี่ นี่ ลกมาจากคันแท่หน้าครับ เพราะว่าเขามันเหี่ยอยู่หั่น
มาทักทายพี่ไทยน้องคือเก่าล่ะครับ
ครับ ตอนนี้กล้าก็ยังน้อยอยู่ กล้ายังน้อยอยู่ มัน บ่ปานใด แถวกันแท่หน้านี่ก็มีแต่หญ้าเด้ครับนี่ มีแต่หญ้า นี่ครับ กล้าก็บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ยาวดอก คันเฮ็ดไปนำซุมื้อ เฮ็ดไปนำซุมื้อครับ หญ้าก็หลายหลาย ครับเช้านี้ก็มาให้กำลังใจกันคือเก่านั่นละ ก็บ่ได้ฟ้าวหรอกครับก็ค่อยเฮ็ดไปนำซุมื้อ เฮ็ดไปนำซุมื้อ ช่วงใดว่างก็มาเฮ็ด ช่วงใดว่างก็มาเฮ็ดไม่ทำบ่ว่างก็ไปเฮ็ดแนวอื่นก่อนเพราะว่า ข้าวมันบ่ได้ใหญ่ปานใด ค่อยเฮ็ดไปนำเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนั่นแหละครับผมขอบคุณหลายๆ